ครับวันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึงนะครับทางกลุ่มรักชายฝั่งและความทะเลของชุมชนบ้านไม้ครับรู้สึกว่าเป็นความภูมิใจของทางกลุ่มนะครับเราได้มีกิจกรรมช่วยเหลือสังคมส่วนเนื้อกิจกรรมเนี่ยช่วยเหลือในชุมชนก็อันดับแรกก็ช่วยเหลือในเรื่องของประปาในหมู่บ้านครับเพราะว่าประปานี่มันก็นานเลยกันก็มี ไอ้ไปประปามันก็เสียหายอยู่มั้งไอ้มั้งมันนั่น ซึ่งเลยทางกลุ่มก็เลยว่า ได้ช่วยเหลือประปาไปส่วนหนึ่งนะครับซื้อแป๊บไอ้ให้พี่น้องในชุมชนได้ใช้
ตั้งแต่มอบไปฟ้านไปเลยก็คือ
ที่บ้านก็คือเป็นของมัสยิดค่ะในสวนของมัสยิดที่เอาไปทำในเนื่องในว่าโอกาสที่ว่ามันจะทำประปามัสยิดพอดี แล้วก็เราก็เลยมอบเงินส่วนนี้ให้5,000 บาทค่ะ แล้วก็ของสวนพัดดูอินก็เราก็ให้5,000 บาทเหมือนกันค่ะ
สองก็ช่วยเหลือในเรื่องของเป็นทุนการศึกษาของเด็กฟัดดูอีเนี่ย ในเรื่องของการศึกษานี่บางที่ มีหนังสือมีเสื้อผ้าค่าเทอมอะไรเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ก็เราจะเริ่มต้นอันดับแรกก่อนนะครับแต่ว่าปีต่อไปเราอาจจะเพิ่มในเรื่องของทุนการศึกษาให้กับก็พยายามทำให้เพิ่มทุกๆปีครับแต่ว่าเป็นไปได้ครับอยากจะทำให้ทุกปี
ครับลูกบ่าวเจอเปือ
อับดุลลอฮ์
อับดุลเลาะห์นะนามสกุล
ยียากุบ
อ๋ออยู่ไหนอ่ะบ้านอยู่ไหน
ตายตอนใกล้หนาว
อ๋ออยู่แต่ตอนใกล้หนาวนะ ถึงนี้อยู่ปออะไรอะไรเป็นปือแหละนี่
ปอ
ปห้านะอ่า ถึงแต่บ้านไรพ่อแม่ทำอะไร
โอแม่เสียชีวิต
อ๋อพ่อแม่เสียเลยนะ ครับผมนี่วันนี้ก็คือเขาบอกมาล่วงหน้าเลยไหมว่าได้ทุนได้อะไรป่ะเนี่ย
ไม่รู้ดิ
อ๋อไม่รู้ที่นะ ถึงโตขึ้นอยากเป็นอะไรเรามีความฝันไหม
อยากเป็นทหาร
อยากเป็นทหารนะใส่อยากเป็นทหาร
ไม่รู้อยากเป็นทหาร
อยากเรียกว่าปกป้องคนในประเทศนะ ถึงไอ้ที่โรงเรียนนี่ไอ้การเรียนการอะไรนี่คือครูอะไรพอเพียงพอไหมถึงสอน เพียงพอนะ ถึงเรียนเลิกมาใดนี่
เลิกประมาณตี 12
ปี12นะถึงกับรับบานต้องกินข้าวไหนอ่ะ
เดี๋ยวบ้าน
อ๋อแต่บ้านนะอยู่กับใคร
รวบแก
อ๋ออยู่กับแกนะ แกเจอปืนนี่
แกชื่อหนุ่ย
อ๋อแกนุยนะครับผม
แล้วก็ส่วนที่สามก็ให้กับเด็กพิการได้เนี่ยครับคนพิการคนใกล้ติดเตียงได้เนี่ยครับต่อไปอาจจะมีผู้สูงอายุได้มั้งได้มั้งครับ
ถึงทุนพวกนี้ในเรามาได้มาจากไหน
ทุนพวกนี้เราได้มาจาก เราขายหลักๆก็คืออาหารปลาครับอาหารปลากดคีรี
อ่าครับ
ครับแล้วก็สองก็เป็นเรื่องของเรือพายสามก็เป็นเรือทิพย์
อืม ครับ อืม
ซึ่ง เซก็มาจากร้านค้า
อืมแต่กิจกรรมในอนุรักษ์เนี่ยนะ
ร้านค้าครับกิจกรรมในของในอนุรักษ์
อืม ก็คือมันจะเป็นเงิน
เป็นร้านค้าขายของพวกขายน้ำขายนมมันเย็นมาเนี่ยครับ
ครับมันเหมือนกับเบียร์ก็เรียกว่าอะไรนะเบียร์ปันผลเบียร์กำไรขึ้นมา
เรียกกำไรครับ
อ๋อถึงก็เอาตรงนั้นเลยมา
เอาตรงนั้นมาช่วยเหลือสังคมครับเอามาช่วยเหลือในชุมชน
อืม
เจอเบอร์เลย เจอเบอร์อะไรนี่
ซึ่งมาเยี่ยมในนามของอนุรักษ์ ซึ่งอนุรักษ์ก็เนียดไว้ในเรื่องของการขายอาหารอะไรมันเนี่ยที่เหลือส่วนหนึ่งเอามาช่วยเหลือพี่น้องมาช่วยเหลือ อาวุโสเราที่ติดเตียง
เบื่อจัง ตั้งใจยกขึ้นแล้ว
รับเต้นนะ
รับเต้นก็ได้ไม่เบื่อเลย
หลักนะเรามาให้กับคนค่าติดเตียงในชุมชนเราคือแบ่งกันตัวชุมชนเลย ขอบคุณมาพี่ก็คนพิการ
เฮ้ยมาจ้ะ เข้ามาละเข้ามาละ
จำได้จำได้
ไม่
จำได้ไหมบ้าง
จำได้พ่อจำไม่ได้
ไปหาลุยไหม
รอลูกหลาน
พี่น้องมาลุยนะท่ากบได้กบ
น้องแกงแรง
เส้นมาเส้นเออ แม่ยิ้มสบายใจ คนมาลุย
ต้องไปร่างกายต้องไป
เรือรอบปีก็ได้ตัดยอดมาช่วยเรือ
เอา มาเบียร์อะไรไม่ต้องเอาตัวไม่ต้องใช้เดี๋ยว เอาตั้งมานั่นเลยนี่แม่ นั่งมาได้
เรือมาเรือเลยค่ะ
ไม่ต้องใช้เอานะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
90เรือแหล่
แล้วก็หยุดชัดเชิญนั่น
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเที่ยวละไมในบ้านเราก็มีโอกาสนะครับผมที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมดีๆของทางกลุ่มศูนย์อนุรักษ์นะครับผม ซึ่งหลังจากที่ ได้เข้าไปเยี่ยมเยียนพ่อแม่พี่น้องนะครับบอกเลยว่ารู้สึกว่าผู้ที่เรียกว่าป่วยผู้เฒ่าผู้แก่นะครับผมพอเห็นแล้วเป็นภาพที่ผมรู้สึกว่า มันตื้นตันแล้วก็จุกในอก พอสมควรเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีกิจกรรมนี้ของทางศูนย์อนุรักษ์เนี่ยผมบอกเลยว่าผมก็ไม่ได้ทราบไม่รู้เลยนะครับว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ย อาลุงลุงอาอาป้าป้าของเราเนี่ยที่ตอนเด็กๆเคยเอ็นดูเราแบบไหนเคย เอาเรามาขี่คอบางคนเนี่ยเอาเรามาขี่คอเอาเรามาเล่นตั้งแต่สมัยเรายังตัวเล็กๆนะครับผมแล้วพอมาถึงตอนนี้เนี่ยแต่ละคนก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงบ้างเป็นผู้ที่เรียกว่าช่วยเหลือตัวเอง ซึ่งยากลำบากเหลือเกินบางทีก็มี รุ่นพี่ๆก็มีนะครับผมซึ่งพอได้ไปเห็นภาพแล้วไปเห็นทางแต่ละคนที่บางทีเนี่ยบอกตรงๆว่าบางทีก็เกือบมีน้ำตาหลั่งออกมาเหมือนกันนะครับผมก็คือแบบ มีความรู้สึกว่านี่ถ้าเกิดไม่มีกิจกรรมเนี่ยเราคง ไม่ได้มาเยี่ยมมาเยียนนะ ซึ่งการผมบอกเลยนะครับว่าการช่วยเหลือของกลุ่มอนุรักษ์เนี่ยถึงแม้ว่ามันไม่ได้เป็นเงินที่มากมายนะ มันไม่ได้เป็นเงินที่แบบ เป็นแสนเป็นล้านเป็นหมื่นอะไรก็ตามแต่ว่า คำว่าน้ำใจนะครับผมคำว่าน้ำใจเล็กๆน้อยๆแล้วก็สิ่งสำคัญคือได้ไปเยี่ยมเยียนผู้เฒ่าผู้แก่นะครับผมทำให้แต่ละคนเนี่ยมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตในการต่อสู้ที่จะก้าวข้ามกับสิ่งต่างๆอาการป่วยต่างๆนะครับผมซึ่งเป็นภาพที่ผมบอกตรงๆว่า ผม ตื้นตันมากๆแล้วก็ได้ทราบแล้วว่า มี คนที่หรือแม้แต่นักเรียนที่ พ่อแม่เสียชีวิตอย่างเงี้ยแต่ละคนเนี่ย มีเยอะแยะมากมายเลยในหมู่บ้านนะครับผมถ้าผมไม่ได้เข้ามาร่วมตรงนี้เนี่ยคง ไม่มีโอกาสที่จะ ได้ทราบเรื่องนี้จริงๆแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะ ได้รู้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบางคนก็นึกว่า ล้มหายตายจากไปแล้วแต่พอไปเห็นอ้าวคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาก็ยังอยู่แต่ว่าอยู่ในสภาพที่แบบน่าสงสารนะครับผมซึ่งพอเราเข้าไปเนี่ยก็คือแต่ละคนเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามีรอยยิ้มบางคนก็มีน้ำตาบางคนก็ร้องไห้ด้วยความปลื้มใจปลื้มปิติแล้วก็ยินดีซึ่งกิจกรรมแบบนี้ผมอยากให้ เรียกว่าอยากจะส่งต่อให้กับทุกคนได้เห็นว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับผมมันเป็นอะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกว่า ลูกหลานเนี่ยคือกำลังใจที่สำคัญอีกกำลังใจหนึ่งสำหรับวันนี้นะครับผมเที่ยวละไมในบ้านเรา แม้จะเป็นช่องทางเล็กๆ แล้วก็ความรู้สึกที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย เป็นเพจเล็ก ๆ ที่ทำเพื่อในหมู่บ้านนะครับ ก็คืออยากจะส่งต่อเรื่องเหล่านี้ที่จะเรียกว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นกลุ่มนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนข้างบ้านคนที่ไหนก็ตามแต่ ที่ มีกำลังทรัพย์มีกำลังอะไรที่ดีเนี่ยก็เอาสิ่งต่างๆ เข้าไปช่วยเหลือคนในหมู่บ้าน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะครับผมเราอยู่บ้านเดียวกัน ทุกคนก็คือคุณป้าคุณน้าคุณอาของเราทั้งนั้นนะครับผมดูแลบางทีก็ดูแลเอ็นดูเรามาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะครับผมพอมาเห็นเหตุการณ์อย่างเงี้ยผมก็เลยอยากจะส่งต่อภาพเนี้ยนะครับผมให้ทุกคนได้เห็นว่าคนบ้านท่าเสาเนี่ย รวมถึงศูนย์คนในศูนย์อนุรักษ์เนี่ยเมื่อมีกิจกรรมขึ้นมาได้ผลกำไรในการตอบแทนในการค้าขายทำอะไรนู่นนี่นั่น เพื่อคนมาเที่ยวแล้วก็มีผลกำไรขึ้นมานะครับผมซึ่งจากที่ผมไปสืบทราบเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะหักทุก 5%แล้วก็มีการแจกอย่างนี้ทุกปี ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับผมต้องขอบคุณไปยังทางกลุ่มศูนย์อนุรักษ์ แล้วก็ท่านรองนะครับบัตรอุเซนสนเสนแล้วก็บังชัย แล้วก็ทุกๆ คนที่ร่วมกันนะครับกว่า 20 ชีวิตที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา แล้วก็ส่งมอบให้กับทางผู้ป่วยต่างๆนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่นั้นลุงป้าน้าอาที่รักของเราสำหรับวันนี้นะฮะ เที่ยวละไมในบ้านเราต้องขอลาไปก่อน แล้วก็ขอบคุณนะครับทุกการติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ